คลิปนี้มาฉีกมิติบานอฟฟี่พายแบบเดิมๆกันค่ะไปเริ่มทำกัน ก่อนอื่นเราจะกวนนมข้นด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆเลยนะ จนเขาเปลี่ยนสี เป็นที่น่าพอใจค่ะ คนให้ถึงก้นหม้อและขอบหม้อด้วยนะคะ ระวังเขาไหม้ง่ายค่ะ ถ้ากลัวไหม้ง่ายก็สามารถใช้วิธีการตุ๋นแทนได้นะคะ โดยการนำหม้ออีกใบหนึ่งใส่น้ำรองไว้ข้างใต้ค่ะ เมื่อได้สีเข้มตามที่เราต้องการแล้วก็เทนมสดจืดกับวิปปิ้งครีมตามลงไปค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลากับเกลือ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเหมือนเดิม คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นก็รอให้ส่วนผสมเดือดอีกรอบ คนจนได้ความเหนียวที่ต้องการเลยค่ะ ลีใช้เวลาเคี่ยวไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ รอบนี้ รู้สึกว่าเร็วกว่ารอบเมื่อวานที่ทำ สงสัยแบบตัดสูตรลงเหลือครึ่งหนึ่งด้วยมั้ง เพราะว่ามันน่าจะพอดีกับปริมาณเค้กที่ทำ จริงๆ สูตรคาราเมลอะลินมี 2-3 สูตรนะ แต่ว่ามีลงไว้ให้แล้วแหละจากคลิปก่อนๆ ใครชอบแบบไหนก็นำมา mix ได้เลย แต่ว่าถ้ากับเค้กประเภทเนี้ยลินว่าคาราเมลสูตรเนี้ยเข้ากันดี ตอนที่เดือดจัดๆแล้วว่ารีบคนหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวจะไหม้ง่ายจ้า ตอนนี้ก็ได้ความข้นที่น่าพอใจแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลย แล้วก็ใส่เนยตามลงไป แนะนำให้ใช้เป็นเนยสดแท้นะ เพราะว่ามันจะมีความแบบละมุนแล้วก็กลมกล่อมมากๆ คนให้เนยละลายและส่วนผสมเข้ากันดีเลยจ้า เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงอ่ะ จะมีความหนืดข้นขึ้นอีกนะคะ ตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ เราจะใช้แบบเดลี่นะคะ แล้วก็ใส่นมผงฮอกไกโด น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็กลิ่นวานิลาตามลงไป ตีด้วยความเร็ว speed สูงนะคะ ตีแค่เขาขึ้นฟูจนเป็นเนื้อครีมพอนะ ไม่ต้องตั้งยอดอะไรทั้งนั้นค่ะ สังเกตลักษณะที่ได้นะคะ เวลาหยดเขาจะหยดลงบนผิวด้านบน ไม่ไหลกองลงไปด้านล่าง แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำชิฟฟ่อนเค้กกัน เราก็จะมา warm เตาอบกันก่อนเลย โดยจะใส่ถ้วยน้ำ2ใบไว้ด้านล่างของเตานะคะ warm เตาใช้อุณหภูมิ 170 องศา เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ อันนี้เป็นเตา convection นะคะ ถ้าใครใช้เตาอบไฟฟ้าธรรมดาก็เปิดไฟบนล่าง warm เตาที่ 170 องศา เป็นเวลา 15 นาทีเท่ากันค่ะ พิมพ์ที่ลินใช้วันนี้นะคะ เป็นพิมพ์ครึ่งปอนด์ค่ะ หรือใครจะใช้ขันข้าวหรือว่าถ้วยฟอยล์ก็ได้หมดเลยค่ะ ตัดกระดาษไขให้เท่ากับพิมพ์นะคะ เวลาแบบอบออกมาเขาจะแบบหลุดออกมาจากพิมพ์ได้ง่ายมากทำชิฟฟ่อนเค้กเริ่มจากร่อนแป้งเค้กและผงฟูเข้าด้วยกันค่ะ เครื่องร่อนดิฉันเอะอะโวยวายมากค่ะ เสียงดังมาก นำไข่แดง น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา แล้วก็นมสดจืดนะคะ คนผสมเข้าด้วยกัน ให้น้ำตาลละลายทั้งหมด แล้วก็ไข่แดงมีสีที่อ่อนลงค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันตามลงไปได้เลย เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีแล้ววางพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตีเมอแรงให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาส่วนผสมของของแห้งมารวมกับส่วนผสมของไข่แดง เพราะว่าถ้าทำคนทิ้งไว้เนี่ย เขาจะเหนียวได้ง่ายค่ะ ตีเมอแรงกัน เราจะใช้ speed กลางในการตีนะคะ ให้ขึ้นฟองหยาบแบบนี้เลย จากนั้นก็จะใส่ cream of tartar ตามลงไป ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้น้ำมะนาวบีบในปริมาณที่เท่ากันได้เลยค่ะ ทยอยเทน้ำตาลใส่ลงไปจนหมดได้เลยนะ ถ้าเมอแรงยังเป็นฟองหยาบอย่างเงี้ยอยู่อะยังใช้ไม่ได้นะ เวลาอบอะเขาจะเป็นฟองอากาศเยอะมากๆ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นแบบเนื้อเงาเนียนขึ้นมาแล้วก็ตั้งยอดอ่อนๆ ลองยกตะกร้อขึ้นมาแล้วก็สังเกต หรืออีกวิธีก็คือเอียงถ้วยแบบนี้เขาจะไม่ไหล เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตีตัดฟองอากาศด้วย speed ต่ำอีก1 นาทีค่ะ นำแป้งเค้กกับผงฟูที่ร่อนรวมกันไว้ ไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงได้เลย ขั้นตอนนี้ให้ใช้ตะกร้อมือรีบคนเร็วๆ แล้วก็แรงๆเลยนะคะ ให้หมดเม็ดแป้งเร็วที่สุดค่ะ ถ้าหมดเม็ดแป้งแล้วก็หยุดคนทันทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กเราจะเหนียวได้ค่ะ นำเมอแรงมาแบ่งใส่ประมาณ 3 รอบนะคะ แล้วก็ รีบตะล่อมให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะ ถ้าคนแรงนะคะ ไข่ขาวเขาจะยุบตัวง่ายค่ะ แล้วก็ถ้าเราตะล่อมนานจนเกินไปเค้กเราจะเหนียวค่ะ เวลาตะล่อมอะควักให้ถึงด้านล่างเลยนะ เพราะว่าถ้าส่วนผสมเขาไม่เข้ากันอะเค้กจะเป็นไตได้ค่ะ เราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ที่รองกระดาษไขไว้ด้านล่างค่ะ จะได้ batter ทั้งหมด 145 กรัมต่อ 1 พิมพ์นะคะ ได้ทั้งหมด 3 พิมพ์ค่ะ เราจะกระแทกพิมพ์แล้วก็เอาไม้ปลายแหลมนะคะ มาวนๆเพื่อตัดฟองอากาศค่ะ แล้วรีบนำเข้าเตาอบเลยค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ 25 นาที อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ การอบเค้กแบบนี้เรียกว่าวิธีการอบไอน้ำนะคะ จะทำให้เค้กเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความฉ่ำในตัวด้วยค่ะ เอาออกมาเช็คสุกโดยการใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มตรงกลางนะคะ ถ้าไม่มีเศษเค้กติดขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ นำออกมากระแทกพิมพ์เพื่อปรับโครงสร้างของเค้กไม่ให้ยุบตัว แล้วก็คว่ำลงบนตะแกรงแบบนี้นะคะ เนี่ยที่ลินให้ใช้กระดาษรองคือมันจะออกจากพิมพ์ได้ง่ายมาก แล้วก็เค้กสวยด้วยค่ะ อันนี้คือชิฟฟ่อนที่ได้ออกมานะคะ เขาจะมีความแบบมีสปริงแล้วก็คืนตัวแบบนี้เลยค่ะ รอเขาเย็นตัวลงแล้วก็ไปแต่งตัวให้น้องกันค่ะ นำเค้กไปวางลงบนฐานได้เลย กุกำแพงด้วยครีมนมฮอกไกโด โรยขี้เถ้าโอริโอลงไป วิถีคนขี้เกียจอย่างเราก็หั่นกล้วยบนมือไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องล้างเขียง วางลงไปให้แน่น ๆ แบบนี้เลย กล้วยที่ใช้เนี่ย ถ้าเพิ่งสุกเนี่ยจะดีมากมันจะมีความหนึบๆนะคะ
ราดคาราเมลที่เราเสียเหงื่อไปเมื่อกี้นะคะ
แล้วก็ top ด้วยวิปครีมอีก1ชั้น บีบให้จุกๆไปเลย ปาดขอบจ้า แล้วก็โรยด้วยนมผงฮอกไกโด เยอะๆเลยนะ มันจะฟินมากนำไปแช่เย็นแล้วก็มาตักกินแบบนี้งำๆอร่อย แนะนำว่าให้แช่เย็นก่อนนำไปทานนะ มันจะแบบละมุนมากทุกคน